รับฤดูหนาวปีนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศความยิ่งใหญ่งดงามของงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 8 พฤศจิกายน ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย หลังจากห่างหายในช่วงสถานการณ์โควิด ปีนี้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งตั้งแต่เริ่มเปิดงานด้วยขบวนแห่กระทง สะท้อนถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตท้องถิ่นจากแต่ละอำเภอของชาวสุโขทัย สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มารอชมเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีการเข้าจองห้องพักของนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเต็มอัตรา ถือว่าเป็นการเริ่มต้นไฮซีซั่นไทยเที่ยวไทยอย่างน่าชื่นใจ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตกแต่งพื้นที่ตามอัตลักษณ์ท้องถิ่น เน้นเรื่องการแต่งกายแบบไทยสวยงาม แบ่งโซนจัดกิจกรรมให้เดินเที่ยวชมอย่างเพลิดเพลิน การออกร้านอาหารถิ่นขึ้นชื่อ กิจกรรม DIY จุดถ่ายภาพเช็คอินเก๋ๆ โซนสินค้าของที่ระลึก 4 ภาคมารวมไว้ในงานเดียว และไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ กับการแสดงแสงสีเสียงพลุตะไลไฟพะเนียงภายในงานทุกวันวันละ2รอบ นอกเหนือจากการชมงานลอยกระทงแล้ว สุโขทัยยังมีสถานที่ให้เที่ยวชมอีกมากมาย สัปดาห์หน้าจะมาอัปเดตให้ชมกันต่อนะคะ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมค่ะ